อยู่ในลิ้นชักไง
โห
แปลกจังเลยนะมีเงินอยู่ในลิ้นชักด้วยนะ
นั่นเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งนะ
ก็
โถ่
ก็แม่ไม่รู้นี่นา
เอารูปนี้ไปคืนเขาดีกว่านะฮะ
เออ รูปนี้น่ะ พอแม่เห็นปุ๊บ ก็คิดถึงพ่อเขาทันที เวลาที่แม่จ้องมัน จะรู้สึกว้าเหว ไม่รู้ว่าพ่อของพวกเธอป่านนี้จะเร่ร่อนขายรูปอยู่ที่ไหน ถ้าสุขภาพแม่ไม่อ่อนแออย่างนี้บางทีอาจจะไปกับเขา เป็นคู่ผัวตัวเมียค่ำไหนนอนนั่น เป็นซ้ำเหมาทัวร์ก็ได้นะ
เอาเถอะเอาเถอะครับผมผิดเองฮะ แม่อย่าร้องไห้เลยนะฮะ
แม่จ๋าอย่าร้องไห้เลยนะ
ผมทำงานให้มากขึ้นก็แล้วกันนะ
แม่ครับอย่าร้องไห้นะครับแม่
หนูก็เหมือนกัน จะทำดอกไม้ให้มากขึ้นอีก
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะแม่
นะคะ เราจะช่วยแม่เอง
ช่างเถอะฮะ แค่หกพันเหรียญเองอะ พี่จะหากลับมาให้เองก็แล้วกันนะไม่ต้องห่วงหรอก เงินแค่นี้เดี๋ยวก็หาได้ ดูท่าว่าเราต้องทำงานที่มีเงินเดือนประจำซะแล้ว
你是我的幸福吗？为何幸福让人如此忧郁？
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกทำไมดึกจังอะหิวข้าวหรือเปล่าหืม
แม่คะ
จ๋า
ทำไมแต่งตัวอย่างนั้นล่ะ
อ้าวก็เพิ่งอาบน้ำแจ๊ใส่ชุดอะไรไม่ใส่ชุดนอนน่ะหืม
น้องเจ
พ่อ
ว้าวดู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 วันนี้ทำไมเธอเซ็กซี่ผิดปกติล่ะจ๊ะ
ใจแล้วจือเป่า
เราไม่ได้จูจีกันมานานแล้วรู้หรือเปล่าฉันเช่าหนังมาเรื่องหนึ่งนะมีชื่อว่าสาวไฟแรงสูงฟัดสุดเหวี่ยงเดี๋ยวไปดูในห้องฉันนะจักจี้จักกระดือจักกระดือยาย
อาจา รย์ ว้ายฟังแล้วจะกะจี้ ดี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 ไปเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะอุ้ยตายแล้วขอโทษทีนะหลงจือคือว่าเราไม่น่าจะพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าลูกเลยนะจริงป้าอ๋อ
จ้ะ อืม นั่นเนี่ย นั่นน่ะสิหลงจือก็โตเป็นสาวแล้วเรื่องไม่ดีไม่งามให้เด็กวัยรุ่นฟังใจแตกหรือเปล่าไม่รู้น่าเกลียดจังเลยเยอ
นั่นน่ะสิเนาะ
บัดสีบัดเถลิงที่สุดพ่อแม่ฆ่าหนูแท้ๆเลย
ะ เนี่ย
ฮะ
เออ
ทำไมล่ะจ๊ะลูกหนูไม่ได้กินข้าวหรือจ๊ะ
ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหนเลยไม่จูจีแล้วจะมีลูกได้ไงจริงป่ะฮะ
วัยรุ่นก็เป็นเพี้ยนแบบนี้แหละ
อย่าสนใจเลยนะเข้าห้องเถอะเข้าห้องเถอะไปเลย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 
ไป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 
โอ๊ย
เออ เจ็บใจ
เจ็บใจ เราจะไม่แสวงหาความรักบ้าบออีกแล้ว ต่อไปเราจะมุ่งมั่น เพื่อหาแฟนเป็นเศรษฐีอย่างเดียวเลย ไทหลัง ขอโทษด้วย ฉันจะเป็นต้องทิ้งเธอซะแล้ว เจ็บใจ
หลงจือ
พี่เสี่ยวลู่มีอะไรเหรอ
เออหลงจือคือว่าฉันมองเธอมานานแล้ว มีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกให้เธอรู้
อืมฮะ
เอ่อคือว่าเอ่อให้เกียรติฉันเป็นเพื่อนชายเธอสักคนได้หรือเปล่าเอ่อหลงจือเธอน่ารักมากเลย
ฮะเป็นไปได้ไงอ่ะเขาเป็นรุ่นพี่ที่ได้ชื่อว่ารูปหล่อพ่อรวยครบสูตรใช่นะจะมาชอบเราได้ยังไงอ่ะ
เอ่อ
เออ
อย่าปฏิเสธฉันเลยนะเอ่อ ได้หรือเปล่าหลงจือหวานใจของฉัน
เออ เออ แหม
ฮะ
แม้ว่าเขาจะดูแปลกๆแต่ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้กลายเป็นหงฟ้าก็ได้ เออ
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 รับปากฉันนะ
ฉัน
ฮะ
เออ
เออ
เลิกเล่นตัวทีได้ไหมเห็นแล้วทุเรศเว้ย
อืมเออฮะ เออ
ฮะเออ
เออ
แอนกันอยู่ได้
ฮะ
เออ คือหืมเออ เออหลงจือ
อืม
ตกลงว่าเธอจะยอมหรือเปล่าฮะโอเคนะ
อืมอืม
นะ เออ
เอออืม
หืม
อืม
จะไปไหนต่อล่ะ
อืม ไปเที่ยวสิ อุ๊ยตายตาย
นั่นไงไทหลังไทหลัง
กรี๊ด
ไทหลังไทหลัง
หล่อจังเลย
ตายแล้วไทหลังอยู่นี่เองเห็นหรือเปล่า
ฮะเออเออ
น่ารักจังเลยไทหลัง
เออ หลบหลบหลบ
ตายแล้วตามตามแอบดู นี่นี่
อื
หลงจือแอบทำไมอะ
เออเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
แปลกจังเลย
ในเมื่อตัดสินใจเลิกแล้วทำไมต้องหนีเขาด้วยล่ะทำตัวปกติก็ได้นี่นาไปทักทายเขาหน่อยสิหลงจือ โธ่เอ้ยเราจะไปทักเขาดีไหมนะ อืมอ่ะไปก็ได้ ช่างเถอะอย่าไปดีกว่านะไปสิ โธ่เอ้ยก็มันไม่กล้านี่นา
นี่หลงจือเธอสับสนอะไรอยู่หรอ
ฮะ เออท่าทางจะสับสนมากหรือไงอ่ะ
ใช่สับสนมากเลย
เขาไปตั้งนานแล้วเธอมองอะไรอีกเล่า
เหรอ
นั่นน่ะสิ
อืม
อืม
มากินได้แล้ว
ดีจังเลยมีของได้แล้ว
ดีดีดี
หิวมาก
เอาเลย
เลย
อ่า
อืม
เอาแล้วแม่ล่ะ
เออแม่เหรอ บอกว่าออกไปเดินเล่นน่ะไม่ต้องรอกินข้าวแล้ว
อ๋ออ๋อ
วันนี้มีผักบุ้งกินด้วยแน่
ซื้อเมื่อวานน่ะลดราคา
หืม
ถ้าซื้อวันนี้ตั้งห้าเหรียญน่ะรู้มั้ย
หืมแล้วนี่อะไรแดงๆอ่ะ
ขอบขนมปังไงเล่า ร้านที่ปากซอยเขาตัดออก มันต้องใช้เงินซื้อ พี่เลยเอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบซะเลย ออกมาแล้วเหมือนขนมปังขาไก่นะ มาลองจิ้มดูสิเอาลองดู
พี่ใหญ่เข้าใจคิดจังเลย
นั่นน่ะสิเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว อ๋อ นี่คือรูปอาหารนะ เอาไปแบ่งกันดู
หืม
แล้วคิดซะว่าเป็นอาหารเย็นมื้อนี้
ไว้
อืม
จะได้กินข้าวเยอะๆหน่อยไงล่ะ
โอ้โห
เอาล่ะพวกเธอกำลังกินกำลังนอนอยู่
เอ้ย
ต้องบำรุงมากๆหน่อยนะ
อ๋อ
ได้รูปภาพเนี่ยเห
อ่ะแบ่งกันดูแบ่งกันดู
โอ้โหได้รูปหูฉลาม
รอ
อืม ใช่เอาไปเลย
ฉันกุ้งมังกร
ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่
อ่า
หืม
คืน
เอาล่ะกินข้าวได้แล้ว
กิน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 
กิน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 
กินกินกิน พี่ใหญ่
พี่
พี่ใหญ่
เราจะไปแปรง
ใหญ่เราจะไป
เราจะไปฟันแล้ว
ฟัน
แปรงฟันแล้ว
นะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะ เออ อ่า นี่เอาไปคนละขวดไว้รองน้ำกินตอนขากลับล่ะ อ่านี่เอาไป
จ้า จ้า
เอาไปเลย อ่ะ
มีประหยัด
อืม
อ่านี่
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวซื่อหลาง
ฮะ
ทำไมแปรงสีฟันเป็นแบบนี้อะฮะ
เออ คือไม่เป็นไรเรายังใช้ได้อยู่อ่ะ อืม ไปนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่พี่มีทางแก้นะ
อืม ทำไงอ่ะ
อืม อืม เล็มซะหน่อย
หืมฮะ โอ้
เห็นไหม <laughs>
ว้าว อย่างกับของใหม่แน่
อืมฝีมือไหม่เล่า
ขอบคุณมากนะครับพี่
ไปแปรงฟันซะก่อนแล้วเข้าไป
<laughs> ได้ผมไปก่อนนะ
幸福吗？为何幸福让人如此忧郁？
นี่หลงจือ
หืม
ได้ข่าวว่าเธอยังเป็นแฟนกับพี่เสี่ยวลู่แล้วจริงหรือเปล่าฮะ
เออ อืม
ฮะ
แต่ว่าพี่คนเนี้ยดูแปลกๆไม่ใช่เหรอฮะ
นั่นน่ะสิ
อืม นิสัยเขาดูแปลกก็จริงนะแต่ก็เอาใจเก่ง
ถึงอย่างนั้นก็เถอะแต่ว่าเออเอ้ย
ใช่ยังไงฉันก็ว่าเขาเขาเขาเอ๊ะเขา
ฉันเข้าใจความคิดพวกเธออยู่แล้วล่ะ แต่ว่าฉันอยากเป็นเศรษฐีนี่นา พี่เสี่ยวลู่เป็นลูกผู้ดีมีตระกูล แม่เขาน่ะเป็นเชื้อพระวงศ์จากฝรั่งเศส แล้วมาแต่งงานกับมหาเศรษฐีอยู่อย่างแสนสุขสบาย ไม่ว่าทรัพย์สินหรือชาติตระกูลไม่มีใครเทียบเขาได้เลย แล้วทำไมเขามาปิ๊งเราได้นะแม้แต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หวังว่าคนเนี้ย คงจะเป็นพระเอกจริงๆ
น่าเชื่อไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันก็แปลกใจเหมือนกันน่ะ
<laughs> ถ้าเป็นเธอนะเธอจะเลือกใคร
ฉันน่ะเหรอ
อืม
หืม
ถ้าจะหาแฟนรวยๆแล้วก็เป้าหมายอันดับแรกก็คือไทหลาง
ใช่แล้วคิดเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
จริงสิ
<laughs>